รีวิวและสปอยล์หนังเรื่อง Red Life หรือ ชื่อภาษาไทย Red Life ในชื่อเดียวกัน คลิปนี้ ก็จะรีวิวและสปอยล์หนังแบบสรุปสั้นๆนะครับไม่ได้ละเอียดมากนัก ถ้าใครที่ไม่ชอบ การสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใคร ยังไม่ได้ดูแล้วอยากทราบว่า เรื่อง Red Life นั้นจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม เริ่มเรื่องมา ส้ม เขาก็เป็นลูกสาวคนเดียวนะ อยู่กับแม่สองคนแม่ชื่อว่าอ้อย อ้อยเนี่ยก็พาส้ม ออกจากบ้านเช่าก็เหมือนประมาณว่านางค้างค่าเช่าที่เก่าหรือมีหนี้สินอะไรประมาณเนี้ย ไปอยู่เช่าห้องที่อยู่ใหม่ อ้อยเนี่ยมีอาชีพเป็นโสเภณี ค้าบริการทางเพศ อยู่ด้วยกันสองคนกับลูกสาว ส่วนอีกคู่หนึ่ง ก็จะมีเต๋อ นี่ก็แบบทำงานก็ไม่ได้เป็นหลักแหล่ง นะเป็น ออกแนวกุ้ย จี้ชิงทรัพย์ปล้นเพื่อ เลี้ยงชีพตัวเอง อยู่กับไมค์นี่ก็มีอาชีพ เป็น เรียกว่าอะไรดีไซด์ไลน์ไหมแล้วก็โสเภณีขายบริการทางเพศเหมือนกัน สองคนนี้ก็อาศัยเช่าห้องอยู่ด้วยกัน โดยที่เต๋อเนี่ย จะอยู่กับแก๊งของเคียง หัวโจก ที่คอยวางแผนฉกชิงวิ่งราวอะไรประมาณนี้ เวลาที่ส้มเนี่ย มีปัญหาก็มักจะมาปรึกษากับลุงกั๊ก ลุงกั๊กก็ประกอบอาชีพ เป็น คาบาเล่ หรือนางโชว์อะไรประมาณนี้ ลุงกั๊กเนี่ย ก็สนิทกับส้ม นะเพราะเหมือนกับว่าอยู่บริเวณย่านแถวๆนั้น ด้วยความที่มายเนี่ยขายบริการทางเพศ เพราะว่าอยากได้เงินเยอะๆไวๆ เร็วๆเพื่อให้ออกไปจากสภาพความเป็นอยู่ในชุมชนแออัดแบบนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เต๋อนี่ก็จะออกแนวแบบหึงหวง นะแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขาก็ประมาณแบบ เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่ ก็เกือบๆจะเป็นแมงดาว่างั้นเถอะ ทุกอย่างนี่ก็ต้องพึ่งพามาย โดยตลอดอะไรอย่างนี้ มายก็ไม่อยากให้เต๋อเนี่ยมา ฉกชิงวิ่งราวมาปล้นอะไรเงี้ยส่วนเต๋อก็อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาไม่ได้แย่อย่างที่คิดอะไรอย่างนี้ วันหนึ่ง เต๋อก็ไปปล้น นะปล้นคนที่มาจากต่างจังหวัดตามสถานีรถไฟอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวก็ ทำกันเป็นทีมคนหนึ่งก็ไปชิงกระเป๋าอีกคนหนึ่งก็ คอยดูต้นทางถ้าเหยื่อขัดขืนก็รุมกระทืบอะไรประมาณนั้น มายก็ อยากจะให้เต๋อเนี่ยอย่าหึงเวลาเธอทำงาน เพราะเธอคิดแค่ว่างานก็ส่วนงานอะไรอย่างนี้ ก็เลยพา เต๋อเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอแล้วก็พาไปเจอพ่อ นางมีปมกับพ่อเพราะว่าพ่อทิ้งนางไป ทิ้งนางด้วยสาเหตุก็ติดคุกเนื่องจากค้ายาอะไรอย่างนี้ เต๋อพยายามพิสูจน์ตัวเองก็คือ ไม่ไปทำอาชีพที่ไม่สุจริตละ ไปรับจ้างรายวัน แบกของแต่ด้วยความที่เขาผอม ตัวก็เล็ก ทำได้อยู่ วันสองวัน นายจ้างก็ไม่จ้างต่อแล้วก็ต้องกลับไปประกอบอาชีพเดิม ส่วนทางด้านส้มเนี่ย ก็มีปัญหา เพราะว่าเวลาเลิกเรียนกลับมาแม่ก็พาแขกเนี่ยมามีอะไรกันที่บ้าน โดยที่อ้อยเนี่ยแม่ของส้มอ่ะก็จะมีลูกค้าประจำเป็นอาแปะ มีตังค์แล้ว แก่มากแล้วก็ประมาณ70แล้วอาแปะนี่นิสัยดีนะ พยายามชวนอ้อยเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาอยู่ในชุมชนแออัดแบบนี้มีลูกสาวด้วยอะไรด้วยก็อาแปะก็เหมือนประมาณว่า จะให้อ้อยอ่ะมาช่วยดูแลเขาด้วยแหละมาทำนู่นทำนี่เหมือนกึ่งๆมาเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ย บ้านที่อาแปะอยู่ว่าเหมือนกับว่ามันมีหลายห้องให้ลูกสาวมาด้วยแต่ด้วยความที่อ้อยเขาก็ห่วงลูกสาวก็คิดมากกลัวว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วเปิดทางให้อาแปะเนี่ย อาแปะจะคิดไม่ดีกับลูกตัวเองอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะอาแปะแกใจดี จนมาวันหนึ่งเนี่ย ส้มก็ไปเจอกับพีท พีทก็ ประมาณว่า เด็กหัวสูง ต้องบอกก่อนที่บ้านก็พอมีตังค์แหละพ่อประกอบอาชีพ ทำเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่านางก็จะอยู่แก๊งแบบสังคมแบบคนมีตังอะไรอย่างนี้ นางเป็นไอดอลประจำโรงเรียนและเป็นหัวหน้าดรัมเมเยอร์ด้วย เหมือนกับว่าสองคนเนี้ย เคมีตรงกัน แต่ว่าส้มเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ว่าพีทเนี่ย หลอกเธอ เพราะว่าบอกว่าเนี่ยเคยบอกว่า เคยมีพี่สาวนะพี่สาวหนีไปตั้งแต่เด็กๆหนีไปอยู่กับแฟน ที่เกาหลี นางก็อยากตามไปอะไรเงี้ยก็เลยมาชวนให้ส้มเนี่ยไปด้วยกันแต่จริงๆแล้วพีทก็แค่อยากได้ตังค์จากส้มนั่นเอง เพราะ ว่าเธอมารู้ ว่าส้มอ่ะ เหมือนประมาณว่า ค้างค่าเทอมอยู่ตั้ง 30,000 นะ ส้มก็ มีปัญหากับแม่อะไรประมาณเนี้ยประมาณว่า แม่จะส่งให้เธอเรียนที่ดีๆทำไมแต่ว่าตังก็ไม่ค่อยมีปัญญาจ่ายเขาติดเขาไว้ตั้งหลาย หลายเทอมแล้วอะไรประมาณนี้เทอมนี้ถ้าไม่จ่ายก็ต้องโดนไล่ออกอ่ะ อ้อยก็เลยต้องไปยืมตังอาแปะ ลูกค้าประกันไม่ใช่ <laughs> ลูกค้าประจำที่มาซื้อบริการด้วยกันบ่อยๆตั้ง 30,000 ส้มก็เอา 30,000 นั่นแหละไปให้พีท โดยหารู้ไหมว่า รูปพี่สาวที่บอกพี่สาวหนีไปอยู่เกาหลีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็แค่ ศิลปินเกาหลีอะไรประมาณนั้น ทางด้านเต๋อที่หึงหวง จนทนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ วันหนึ่งก็เหมือนประมาณพิสูจน์ตัวเอง ไปจี้นักท่องเที่ยวคนหนึ่งซึ่งแบบโหมีตังแบบ มีตังอ่ะแต่ว่าเป็นแบงค์ของต่างประเทศนะก็พอได้ตังมา เยอะก็เอาไปเที่ยวเตะไปเนี้ยไปซื้อแหวนเพชรให้ไมค์ก็แบบว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมอะไรประมาณนี้บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่ให้ไปปล้นไม่อะไรอีกอะสัญญากันแล้วนะ แต่ก็รับแหวนมางั้นๆน่ะ เต๋อก็ตาม <laughs> ไปด้วยปกติก็แค่มารับมาส่งนะ มารับมาส่งแบบทำงานขายบริการอะไรอย่างนี้นี่ตามไปด้วยเลยไปม่านรูดด้วยกันแล้วก็ ไปเอารถ ของลูกค้ามาแล้วก็ ทำมีท่าไหนไม่รู้ซิ่งแหกด่านตกคลอง ไปติดคุกอยู่2 เดือน กลับมาอีกทีนึงมายมีแฟนใหม่ไปแล้ว ซึ่งแฟนใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือเคียงนั่นเอง แต่ว่าด้วยความที่เต๋อเนี่ย ไม่มีที่ไป แล้วก็เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เอาไหนไม่ได้แบบไม่ได้เอาฐานสักเท่าไหร่อ่ะ ก็ไปไหนไม่ได้ก็กลับมาขออยู่กับไมค์ด้วยกัน3 คนมีเคียงมีไมค์แล้วก็มีเต๋อ แปลกดีแฮะ ทางด้านส้มเนี่ย ที่ได้รับคำชวน จากพีทว่า ให้ไปอยู่เกาหลีด้วยกัน นางก็นำเงิน ที่แม่ของนางเนี่ย ไปยืมจากอาแปะ ลูกค้าประจำที่มาซื้อบริการนางเนี่ย เงิน 30,000 ที่จะต้องมาจ่ายค่าเทอมกลายเป็นว่าไปให้พีทแล้วอยู่ๆพีทก็หายตัวไป หายไปเลย หายไปดื้อๆเลย นางก็ ไปสืบความจริง จากแก๊งไฮโซเพื่อนของพีท ว่าเฮ้ย ไปเกาหลีอะไร นะ มีพี่สาวเกาหลีอะไร นั่นมันนักร้องไอดอลเกาหลี โหนางช็อกเลย ไปสืบถึงบ้านถึงรู้ว่าโอ้ที่ผ่านมาโดนหลอก แม้ว่ารู้ว่าจะโดน พีทเนี่ยหลอกแต่ด้วยความที่นางแบบ ไม่เหลือใครแล้วอะแม่ก็ปรึกษาอะไรไม่ได้ นะไม่นางมีความรู้สึกว่า พึ่งอะไรแม่ไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ ประกอบกับพีทเนี่ยก็เอาใจนางก็เหมือนกับว่าทรงแบบ feel แฟนนางเลย นางก็ไปรับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารก็ไปเจอพีท ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แถมยังไปขอร้องพีทอีกว่าอย่าทิ้งนางไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พีทก็เฉยๆก็มากอดนางมาปลอบนางซะงั้นแค่นั้น ทางด้านเต๋อเนี่ย ที่แบบว่าอยากได้ไมค์กลับมานะ ก็ไปเจรจาเคียงว่าไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ปล้นครั้งเนี้ย ทองคำหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนแบ่ง 100% เนี่ยจะให้เคียงหมดเลย เคียงก็น่าสนใจก็ ไปลุยกันไปปล้นกัน2คนเท่านั้น ส้มเนี่ย ตอนนี้เคว้งมากเลยดิ่งสุดๆไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ก็ ไปปรึกษาลุงกั๊ก แต่ปรากฏว่า ลุงกั๊ก ไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้ ถามคนแถวนั้นก็ได้รับคำตอบที่ทำให้ส้มเนี่ยต้องช็อกเข้าไปใหญ่เลย เพราะลุงกั๊กอะ แกกินยาฆ่าตัวตาย เนื่องจากว่า แฟนเขาอะ กลับมาหาจริงๆด้วยหายไป20ปีกลับมาหาจริงๆด้วยแต่ปรากฏว่า ไปโดนโจรที่ไหนไม่รู้ ปล้นแล้วก็แทงเสียชีวิต ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นใครที่ไหนอื่นก็แก๊งของเต๋อนั่นแหละ นะ ส้มกลับมาที่บ้าน โทรหาแม่ แม่ก็ไม่รับสาย จะรับสายได้ไงล่ะ เพราะว่า บ้าน ที่เต๋อไปปล้น กับเคียงเนี่ยปรากฏว่า เป็นบ้านของอาแปะ ที่เป็นลูกค้าประจำ ของเจ๊อ้อยแม่ของส้มนั่นเอง โอ้โหโลกกลมมากเลย ก็คือตอนนี้อ้อยเนี่ยก็ มากึ่งๆมาเป็นแม่บ้านแต่ยังไม่ได้พักกับอาแปะนะ อาแปะก็ชวนวันนี้ก็ชวนอีก นะอ้อยก็แบบว่าเฮ้ยชวนอะไรบ่อยยังวะ นะฉันรู้นะแกโรคจิตแน่เลย แอบมองกางเกงในลูกสาวฉันอยู่ใช่ไหม นะกะว่าถ้าลูกสาวฉันมาอยู่ก็จะแบบจะทำไม่ดีไม่ร้ายทำเรื่องไม่ดีใช่ไหม แปะก็ขึ้นสิโห ฉันไม่เคย คิดไม่ดีกับลูกเธอเลยคิดว่าเหมือนหลานเหมือนลูกคนหนึ่งนะฉันใจดีกับเธอขนาดนี้ให้ตังค์เธอยืม 30,000 ด้วยแต่ในเรื่องอาแปะไม่ได้พูดนะ ว่าให้ตังค์ยืมแต่ก็นั่นแหละ แต่เป็นคนให้ยืมแต่เขาไม่ได้พูดทวงบุญคุณอะไรพอได้ยินว่าโอ้โหมาดูถูกเหยียดหยามแกงี้แกก็ตบ <laughs> เจ๊อ้อยเลยสิครับรออะไร แล้วก็บอกให้ขึ้นไปหายามอง ข้างบนบ้านมานวดมาทาหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ ด้วยความที่อาแปะ กับเจ๊อ้อยกลับมาบ้านเร็ว เจอสิครับ เจอใครล่ะ เจอใครดีล่ะครับทีนี้ ก็เจอเต๋อกับเคียงที่แอบอยู่สิครับ เจ๊อ้อยเราก็กลัวลนลานลนลานเลยเต๋อบอกอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องอะไรเงี้ย เคียงนี่ก็แบบ เฮ้ยไม่ได้เว้ยมีพยานเห็น จ้วงเข้าที่หลังเลยครับ อ่ะ เรียบร้อย ในหนังไม่ได้บอกนะครับว่าตายหรือเปล่าแต่เลือดออกเสียเลือดออกเยอะมากเลยเจ๊อ้อยเรานอนแน่นิ่งเลย หนีสิ รออะไร เคียงก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะหนีไม่ได้อย่าเพิ่งไป ต้องจัดการอาแปะก่อนอีกคนนึง นะแล้วก็ไปถามเลยว่าทองคำทรัพย์สินมีค่าอยู่ไหนเพราะว่าสองคนนี้หาไม่เจอ แต่ด้วยความที่เต๋อเนี่ยกลัว ก็เลยไปออกทางด้านบนไอ้เจ้าเคียงเนี่ยลงมาด้านล่าง ช่วงจังหวะนี้แหละ ที่ส้มอ่ะโทรหาแม่แล้วแม่ไม่รับสายจะรับได้ไงอ่ะแม่ก็นอนแน่นิ่งไปอยู่ เต๋อเนี่ยออกมาทางดาดฟ้า นะปีนออกมาแล้วก็ไปออกทางด้านหลังบ้านใดบ้านหนึ่งนั่นแหละลงมาได้ แต่ระหว่างที่เขาวิ่งหนีออกมาข้างล่างได้สำเร็จนั้นนั่นเอง ทางด้านบน ไอ้เจ้าเคียงเนี่ย ก็ไปเจออาแปะถือปืนลูกซองมาจ้า <laughs> เงืดเลยจ้า โดนยิง โป้งเดียวจอดจ้าล่างกระเด็นตกลงมาจากด้านบนดาดฟ้าลงมาด้านล่าง ตุบต่อหน้าต่อตา ของเจ้าเต๋อเลย เจ้าเต๋อก็กลับไปหาไมค์ ไมค์ที่ไม่รู้เรื่องเลยว่า แฟนใหม่ตัวเองนะโดนยิงแล้วยังละเมอถึงจะเคียงเลยว่า เนี่ยไมค์เชื่อในตัวเคียงนะ <laughs> ประมาณว่านางมีปมอะเนาะว่าผู้ชายทิ้งก็มาจากพ่อนางคิดว่าพ่อทิ้งแต่จริงๆพ่อนางก็คือค้ายาโดนตำรวจจับก็ติดคุกอยู่ ส่วนเต๋อนี่ก็ ไปชิงรถลูกค้า แล้วก็ไปขับซิ่งแหกด่านตกคลองติดคุกไป2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย หนังก็อยู่ๆก็จบ แบบนี้เลย นะ ก็คือส้มเนี่ยกลับมารอบ้านรอแม่ รอเจ๊อ้อยเนี่ยก็คือแม่ของนางเนี่ย ที่ห้องเช่า นะแล้วก็เป็นภาพว่า แม่ กลับมาตอนเช้าเปิดประตูมาเจอลูก ก็หนังไม่ได้สรุปนะว่าเจ๊อ้อยเนี่ย ไม่ได้ตายจริงๆนะไปหาหมอรักษาจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นภาพในจินตนาการที่ส้มเนี่ยคิดไปเองเพราะโดนแทงข้างหลังคงไม่แบบโอ้โหไปหาหมอแล้วคืนเดียวก็กลับบ้านวันรุ่งขึ้นก็ นะ อะไรเสร็จแล้วก็มาหาลูกได้หรอกอะไรประมาณนี้ผมเดาว่าน่าจะส้มน่าจะคิดไปเองหนังจบแบบ ดื้อๆอ่ะทำออกมาดีแล้วก็แบบว่า ส่วนตัวนะส่วนตัวทางช่องจะให้4 เต็ม 10แล้วกันเหมือนหนังมันเหมาะกับการไปทำเป็นซีรีส์แล้วขยายความต่อมันน่าจะเหมาะกว่าเพราะตอนจบเล่นแบบจบแบบดื้อๆจบแบบ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้ รีวิวและสปอยหนังเรื่อง Red Life ในชื่อภาษาไทย Red Life ชื่อเดียวกัน ถ้าให้ข้อมูลผิดตรงไหนขาดตกบกพร่องไปขออภัยด้วยนะครับ สามารถสนับสนุนช่อง โดยการสั่งซื้อสินค้าใน Shopee หรือว่า Donate ตามเลขบัญชีที่ได้ระบุไว้ หรือถ้าใครชอบช่องนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แจ้งเตือนกระดิ่งไว้นะครับผม แล้วทางช่องก็จะ นำ การรีวิวและสปอยล์หนังมาให้ท่านรับชมรับฟังได้เรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ